สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจากออสเตรียมาพบกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้บีก็พาเพื่อนๆนะ มาดูสระว่ายน้ำนะคะ ที่ เขาต้องการที่จะเปลี่ยน ผ้ายางนะคะ นี่นะเพื่อนๆสระนี้นะคะเป็นสระใหญ่นะที่เจ้าของนะคะเขาต้องการที่จะเปลี่ยนผ้ายางเก่าออกนะ แล้วก็จะเอาผ้ายางใหม่ใส่ลงไปนะคะ ตอนนั้นแฟนของบีก็เขาเรียกอะไรมาทำการที่ว่าดูดเอาพวกโคลนนะคะออกแต่ว่า มันเยอะมากนะคะเพื่อนๆ มันก็เลยทำให้มอเตอร์ของแฟนนะคะเสีย แล้วทีนี้ สรุปแล้วนะคะมันทำไม่ได้เขาก็เลยไปจ้างรถนะคะคันใหญ่ๆนะมาดูดโคลนออกนะคะ ตอนนี้โคลนก็ได้ออกไปหมดแล้วแหละ แล้วก็ มาทำความสะอาด ผ้ายางนะคะ แล้วก็ ฝนมันตกลงมาค่ะน้ำมันก็เลยท่วมขังนะคะ เขาก็เลยมีแผนกันว่าปีนี้มันหนาวแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าทำงานนะมัน ที่นี่นะคะเวลา ที่พอมันเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะพวกเราก็จะไม่ทำงานกันแล้วนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่า ปีหน้านะคะ ถึงจะมาทำนะเพื่อนๆบีก็นี่นะคะ เอา บรรยากาศนะตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้แฟนของบีมาเอาพวกมอเตอร์นะคะ ไปซื้อมอเตอร์ใหม่นะ ซื้อมามอเตอร์ก็พังนะคะ ตอนนี้มาเก็บอุปกรณ์แล้วเพื่อนๆ <laughs> มาเก็บอุปกรณ์นะคะ เก็บพวกสายไฟพวกมอเตอร์จ้ะเพื่อนๆ แล้วก็เนี่ยจ้ะ พวกนี้เลย สายพานสายยางจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาไว้เจอกันนะคะ ปีหน้า เพราะว่าปีนี้นะคะหนาวแล้ว <laughs> นี่จ้ะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวหลังจากที่เรานะคะมาเก็บของจากบ้านลูกค้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพากันนะคะไปบ้านใหม่ ก็จะไปซ่อมบ้านนะคะ เหมือนเดิม <laughs> เอาละค่ะเพื่อนๆบีก็เอา กิจกรรมของวันนี้นะคะมาฝากเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านใหม่เลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาจ้ะ ตอนนี้บีก็อยู่ กับเพื่อนๆนะคะที่บ้านใหม่นะ ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงนะคะ เราแวะไปดูงานด้วยนะ แล้วก็ <laughs> เพื่อนๆดู อันนี้คือ เห็ดนะ อันนี้คือเห็ดแชมปิญองนะคะ ที่บีไปเก็บมาเมื่อวานนี้ <laughs> อันนี้ยังอ่อนอยู่เลยค่ะ แต่ว่าสีมันแบบไม่น่ากิน เดี๋ยวบีจะเอาไปขยำเอาไว้ที่สวนนะคะ ให้มันเป็นเชื้อเห็ดนะเพื่อนๆ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเก็บ แอปเปิลด้วย อันนี้คือแอปเปิลที่เราเก็บมาเมื่อวานนะคะ ผ่านไปคืนนึงนะ มานี่มานี่ลูก ผ่านไปคืนนึงก็ร่วงนะคะ แต่ว่าร่วง ไม่เยอะเนาะ เราก็ทยอยเก็บถ้ามาก็เนี่ยค่ะ ก็ คืนนึงก็เยอะอยู่ ร่วงนะคะ เดี๋ยว จะมาเก็บ เอาไปใส่ ลังไว้นะเพื่อนๆ จ้ะ เอามาไว้แถวนี้ <laughs> เผื่อปีหน้า มันจะได้เกิดแถวนี้ แอปเปิลนะคะ ที่ร่วงลงมานี่มีแต่ลูกดีๆนะเพื่อนๆ ไม่มีลูกเสียเลยนะคะ แล้วก็แอปเปิลอร่อยด้วยนะ ค่อนข้างที่จะแบบกรอบหวาน ดูสิ มีแต่ลูกแบบว่า ไอ้นี่ทั้งนั้นเลย ร่วงลงมาช้ำอย่างนี้บีก็ไม่เก็บนะคะ เดี๋ยวเราเอาไป เก็บเอาแต่ลูกดีๆเนาะ เสียดาย หลบ โทนี่นี่ต้องดูดีๆนะเพื่อนๆ เพราะอะไร แถวนี้เนาะ มันก็จะมีแมวนะคะ มาขี้นะ นางก็ชอบไปคุกขี้แมว เมื่อวานนี้ก็2รอบนะคะ คุกขี้แมว ได้อาบน้ำให้นะ ต้องแบบว่าดูอย่าให้คลาดสายตา นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่จ้ะเพื่อนๆ ดูนะคะนี่ คืนเดียวนะ 1ตะกร้า อันนี้ดีนะคะ กองนู้นเสียนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ก็จะเอาแยกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เอาไปใส่รวมกันไว้กับในกระบะเนาะที่มันดีนะคะนี่จ้ะ นี่เป็นลูกดีๆเต็มเลยเพื่อนๆเอ้ย มาช่วยกันกินหน่อยเร็วอันนี้ก็เป็นต้นแอปเปิลเหมือนกันนะคะ แต่ต้นนี้นะ ก็ลูกดกนะคะ ลูกใหญ่ด้วยนะ มีต้นไอ้นี่ด้วยเพื่อนๆตระกูลเบอร์รี่นะคะ โทนี่ ฮัลโหล มานี่ เดี๋ยวปีหน้านะคะ บีจะเลี้ยงไก่นะเพื่อนๆ เพราะว่าเราอันนี้มันเป็น เขาเอาไว้เลี้ยงไก่เมื่อ ของเจ้าของเก่านะคะ ก็ทำบ้านไว้สำหรับเลี้ยงไก่นะ <laughs> เดี๋ยวปีหน้าเราก็จะเลี้ยงไก่นะคะ แฟนบีเมื่อวานนี้มาตัดหญ้าทำทางลงไป ตรงลำธารนะคะ มาแม่นี่ไปมา ไปเดี๋ยวไปดูซิแฟนบีทำอะไร น่าจะทาสีอยู่แหละ เห็นเมื่อกี้มา ผสมสี ไปลูกปะเข้ามานี่ ไปค่ะ ขึ้นไปชั้นบนกัน มา คอม นี่จ้ะ เมื่อวานก็ มาทาสีนะคะ เมื่อวานนี้เนาะนี่ตอนนี้มันก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ไปข้างบนกันเพื่อนไป No, no, come here ปัว Come, come, come.
Hallo.
Hello.
Wie geht's dir?
<laughs> อันนี้ชุ
Komm rein.
ดทาสีนะคะ ไม่ใช่ชุด <laughs> ไม่ใช่ชุดกัน ฝน
Komm rein.
อ่ะสุ โทนี่เอา
Rein, rein.
พร้อมโทนี่
Jetzt zur Tür zu.
เร็วๆ สีชมพูหวานแหววใช่นะ ฟ้าแบบพิงค์นะ
Ja. Normal für Kartoffelsalat.
<laughs> วันนี้เอาชานะคะ เอาขวด ชามาแล้วก็ ชงชาให้นาง แล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยให้นางทำงาน Ich lasse da.
Ja.
Dann Wiedersehen. Toni, komm her.
Ein bisschen, ne?
ไปข้างล่าง เอาชานะคะ เอาขนมปังมานะ ติดมาไว้เผื่อหิวนะคะ <laughs> แฟนบีนะคะ ตัดหญ้าข้างนอก บีอยู่ข้างในค่ะหนาว นี่เพื่อนๆ กำลังกันว่านะคะจะพากันเดินทางกลับพอดีเนาะ ทาง เจ้าของบ้านนะคะเขาก็ ให้รถนะคะมาตัดหญ้าให้นะเพื่อนๆเพราะว่าที่บีเคยบอกว่ามันเป็น หญ้านะคะต้นใหญ่เนาะแล้วทีนี้มันก็จะใช้เครื่องตัดหญ้าเล็กๆอย่างของเราไม่ได้นะคะเขามีรถ เขาก็เลยให้คนนะคะ มาตัดให้นะคะบ้านเจ้าของบ้านก็อยู่ ห่างจากเราไปนะคะ ไม่ไกลค่ะเพื่อนๆประมาณขับรถไปก็ประมาณ2 นาทีเองนะใกล้ๆ เมื่อกี้แฟนบีก็มาตัดนะคะตัดหญ้าตรงนี้นะนี่ต้นแอปเปิลนะคะยังมีลูกอยู่เลยเนาะอันนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกัน ก็วันนี้ ก็จะพากันกลับนะเพื่อนๆ รถที่เขามาตัดหญ้าให้เรานะเขาก็มาตอนที่พวกเรานะคะกำลังจะเดินทางกันกลับบ้านบีก็จะไม่ได้นะคะดูจนเขาตัดเสร็จนะเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะบีจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่า เขาตัดเป็นยังไงเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีเอาวิดาเซน